ค่ะก็ ถ้า อยากได้ความรู้แน่นๆก็ไปห้องโค้ช ถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เราก็รู้ได้ว่าเพื่อนก็ทำงานเหมือนกัน คิดทำเหมือนกันทำเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ กันนะคะค่ะ เราต้องช่วยเหลือกันค่ะ สวัสดีแม่ชะแลมค่ะแม่จันสุดาเนาะก็ มันก็ดีกว่ากันค่ะมันดีกว่ากันนะคะเพราะว่าโฆษณามันเข้าดีกว่ากัน โฆษณาเข้าเยอะขอให้สุขภาพแข็งแรงจ้า ว่าจะไปให้กำลัง เหรียญหนึ่งสองเหรียญสามเหรียญแค่นั้นค่ะ แต่ต้องมารอดูของเดือนเดี๋ยวนะ ก็ดีกว่าอยู่โดดเดี่ยวอยู่ <laughs> ถ้าเราอยู่เราไปอยู่ใน อะไรนะเขาเรียกว่าเข้าไปอยู่ในระบบ มาเป็น แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ แบ่งปันประสบการณ์จับมือแม่ชะแลมไว้ เนาะ แม่ชะแลมก็ดูโฆษณาเก่งดูโฆษณาเป็นนะคุณอภร ค่ะไปให้ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยต้องหลักร้อยขึ้นไป คอมเมนต์นะคะหลักร้อยขึ้นไป ได้รู้ ว่าวิธีการดูคลิปให้เพื่อนเป็นยังไงแล้วดูโฆษณาให้เพื่อนเป็นโมงนี่มันจะได้เยอะนาทีเยอะ ตอนที่แม่สุชาดาไล่อะนะ มัน ถ้าเราไป ดูแล้วเรากดไลค์กดแชร์เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้กันค่ะ แล้วก็เป็นการเปิดช่องให้เราเปิดค่ามาฟังแล้วได้ความรู้แน่นๆค่ะ เราก็ คือได้เต็มๆเลย แล้วเราเอามา ของวันพรุ่งนี้นะถ้า5 โมงเย็นเป็นของวันพรุ่งนี้ ไลฟ์2 ชั่วโมง ใช่ไหมคะ ค่ะก็ ถ้า อยากได้ความรู้แน่นๆก็ไปห้องโค้ช มาไลฟ์สดยืนยันตัวตน ช่องแม่สุชาดา ไลฟ์จากปทุมธานีขอบมากๆเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ การดีค่ะ เราไปฟังไปอะไรนี่เรา สามารถแบบว่า ไม่ต้องไปรับฟังที่ไหนเลย คือต้องไปรับฟังที่เดียวนี่แหละ ผิดโปรไฟล์ไม่ขึ้น จะผิดหรือเปล่าไม่รู้หมอนัทเนี่ยคำหมอนัทเนี่ย อันเพีย ของ AI ของ Facebook เนาะแล้ว โค้ชเขาก็จะนำข่าวสารตรงนั้นน่ะ มาแจ้งให้เราก็ไม่ต่อเนื่องค่ะมันก็นาทีมันไม่ต่อเนื่อง นะคะ ถ้าเรา ไลฟ์สดไปด้วย ไม่ไปก่อน <laughs> ไม่ไปก่อน <laughs> เปิดเฟซใหม่ด้วยใช่ไหมคะเปิดเฟซใหม่ด้วยใช่ไหมคะ สวัสดี ก็แล้วแต่ขึ้น แรกๆเนี่ย ขึ้นวันแรกที่ขึ้นน่ะ2 ชั่วโมง เราจะโตไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆหมอนัดกลับมาย่านเพลีย คอมเมนต์หายน่าจะผิด <laughs> เลยน้องไหมไปครั้งเดียวก็ติดเหนิบเหมือนกันอ่ะ <laughs> ติดเหนิบ แต่น้องไหมการกันได้ค่ะเพื่อนๆช่องของแม่สุชาดาก็ไม่มีความรู้อะไรหรอกค่ะก็มีแต่ ระบบของ Facebook ค่ะ เข้าไปอยู่ในระบบของ Facebook มันเป็นระบบ เนาะไปติดตามโค้ชยูเนาะพันธบาง ได้เข้ามาอยู่บ้านหลังเดียวกันเห็นให้กับตัวเรา แล้วก็ AI เขาก็2 ทุ่มค่ะอ๋อ2 ทุ่ม ความเข้มแข็ง ทาง อะไรนะเขาเรียกทางธุรกิจเหรอหรือว่าทางโค้ชยูเนาะจะเรียกโค้ชดูเพราะว่าโค้ชเขา ได้เป็นโค้ชแบบ เต็มตัวไปปลูกหรือเปล่า ค่ะก็ ทำงานไปด้วยแล้วก็แชล่มก็ขึ้นบ่าย 2:30ใช่ไหมคะ บ่าย 2:30ยังไม่ผ่านค่ะคุณแชล่มยังไม่ผ่านเนาะ ยังไม่ผ่านเปิด มองเห็นค่ะเพื่อนๆ คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ในเวลาเดียวกันโค้ชยูพันธบางค่ะ เป็นสโลแกนที่ เข้มแข็งยังไม่รู้หรอกเดี๋ยว รอดูผลก่อนแต่ว่าของแม่สุชาดาประมวลผลวันที่31เนาะ แล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนมันก็จะได้เปิดการมองเห็นค่ะ ได้เปิดการปานมองเห็นในโชว์ไป ปลูกหรือเปล่า ค่ะก็ ทำงานไปด้วยแล้วก็ไปถามไอ้ คุณผิงอยู่ว่าพี่อยู่บ้านเลขที่อะไร ดูได้ค่ะก่อนบ่าย 3 โมง ก่อนบ่าย 3 โมงนะ ต้องให้ก่อนบ่าย 3 โมงต้องไลฟ์ก่อนบ่าย 3 โมง มันถึงจะเป็นนาทีของอีกวันนี้ เดินผิดทางไม่เดินผิดทาง อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้อันไหนผิด สุชาดามันเป็นแบบนี้ก็คุยไปตามความรู้สึกของเราเองเรารู้สึกแบบนี้กับการที่เราได้ไป โค้ชยูพันธบาง สโลแกนของสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคน คุณแชล่มสวัสดีทุกคนนะคะ คุณเห็นขึ้น เมื่อกี้เห็นโปรไฟล์แวบแวบ แวบๆเนาะ มองเห็นค่ะเพื่อนๆ คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน ในเวลาเดียวกัน เนาะก็ เหรียญก็ขึ้นพอสมควรอยู่ค่ะคุณอภร ก็ขึ้นพอสมควร โค้ชยูพันธบาง สโลแกนของ ทำเหมือนกัน ดูคลิป ในเวลาเดียวกัน แต่ทำให้เหมือนกัน ดูแลตัวเองนะคะคุณแชล่มขอให้หายไวๆจ้ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ เพื่อนทำแบบไหนเราก็ทำ แบบเดียวกัน มันก็วิ่งมันก็น่าจะยินดีอยู่นะมันวิ่งอยู่ค่ะ มันวิ่ง จากเพื่อนๆเขาก็ ทำงาน ในแบบเดียวกันมันก็วิ่งมันก็น่าจะยินดีอยู่นะมันวิ่งอยู่ค่ะ มันวิ่ง จากมันเข้าเยอะมากเลย แต่ถ้าเข้ามาอยู่ในระบบนี้เนี่ยนาทีต้อง ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยต้องหลักร้อยขึ้นไป คอมเมนต์นะคะหลักร้อยขึ้นไปก็บอกยินดีค่ะยินดีจับมือค่ะ ค่ะจับมือกันไปค่ะเพื่อนๆ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มา แปลกมากเลยนะ ทำไม เข้มแข็งแล้วก็ดังไปทั่วโลกค่ะเพื่อนๆ สวัสดีชาว creator สวัสดี AI สวัสดีจับมือกันค่ะ ก็เป็น เพื่อนที่จริงใจต่อกันนะคะ แม่ไหมก็เป็นคน โค้ชอยู่เนาะจะเรียกโค้ชอยู่เพราะว่าโค้ชเขา ได้เป็นโค้ชแบบ เต็มตัว โค้ชยูพันธบาง สโลแกนของไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะกลับมาหาเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะมันก็ เหมือนกับว่า มีความรู้สึกว่ามันมั่นคง มั่นคง ถ้าเราทำอะไรในเวลาเดียวกันค่ะ คือแบบว่า เพื่อนเรา ไม่มีใคร